เพลงลูกทุ่งจังหวะร้อนแรง เน้นใช้เรือนร่างในการนำเสนอ กลายเป็นความเคยชินในสายตาของคนทั่วไป จนทำให้เกิดคำถามถึงความเหมาะสมต่อภาพลักษณ์ วัฒนธรรม และวัตถุประสงค์ของเพลงลูกทุ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิม
อะไรก็คือคิดว่า สมัยนี้มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามตามสมัยตามยุคตามสมัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบการตลาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในปัจจุบันอ่ะก็คือการตลาดการแข่งขันมันสูงขึ้นคนมันก็มีหลากหลายประเภทถ้าเกิดว่า จะมาฟังแต่เพลงลูกทุ่งแบบเดิมๆก็คือเราก็ขายคนได้กลุ่มเดียวเขาอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าถ้ามันมีหลากหลายเขาก็จะขายกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้หรือว่ากลุ่มคนที่แบบชอบความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันก็พัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
แตกต่างจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ที่เพลงลูกทุ่งถูกนำเสนอออกมาอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่สามารถดึงดูดใจผู้คน ด้วยน้ำเสียงจากศิลปินที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราว ผ่านเทคนิคเฉพาะตัว
แต่รุ่นแม่เนี่ยแล้วเวลาบันทึกแผ่นเสียงสมัยนั้น มันก็จะร้องพร้อมดนตรี มันจึงทำให้เพลงเนี่ยเพราะ และมีความหมาย แล้วครูเพลงแต่ละท่านที่แต่งขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นบทเพลงที่ มีความลึกซึ้งมองเห็นภาพ ร้องไม่ต้องอธิบายเลย ในเนื้อเพลงนั้นมันจะบ่งบอกหมด แล้วก็ต้องกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกว่าเนื้ออันนี้สัมผัสนอกสัมผัสในไหม ถูกต้องทำนองคลองธรรมหรือเปล่า
จุดยืนเพลงลูกทุ่งที่แท้จริง คือการสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในแต่ละยุค และเป็นเหมือนสมุดบันทึกเรื่องราว ผ่านรูปแบบของงานศิลปะดนตรี ซึ่งสามารถเข้าถึงจิตใจของผู้คนได้อย่างลึกซึ้ง
อย่าง สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองอ่ะข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปีอ่ะ ยิ่งยงยอดบัวงามกลับมาเกิดใหม่ในเพลงนี้หนึ่งเก้าเก้าสอง เราบวกไปสิ บวกไปห้าสี่สาม ใช่ป่ะก็จะเป็นพศปีนั้นคือปีที่คนมีปัญหาเรื่องขายตัวเยอะ มีเรื่องเรื่องตกเขียวเรื่องอะไรตอนนั้นเยอะนั่นคือสภาพสังคมที่เพลงลูกทุ่งบันทึกไว้พอย้ายมาสักหน่อยหนึ่ง ยุคที่เริ่มมีโทรศัพท์เพลงแกรมมี่โทรศัพท์ทั้งนั้นนั่นคือโทรศัพท์มือถือมันมันมีอิทธิพลต่อชีวิตคนมากสมัยก่อนเฮเฮฮาฮาเสร็จจากงานนาก็เมื่อเวลาเย็นๆนั่นคือวิถีชีวิตเป็นชาวไร่ชาวนาสมัยนี้ชีวิตคนเมืองโทรหาในเด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่มันก็วิวัฒนาการไปตามวิถีชีวิตคน
เพราะต้องการสร้างกระแสให้กับนักร้อง ค่ายเพลงจึงต้องงัดกลยุทธ์ เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ฟัง ด้วยการพัฒนาแนวเพลง จนสามารถสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทต่อปี
ผู้ผลิตมีหน้าที่ทำตามใจผู้บริโภค และทำตามใจเศรษฐกิจ ทำตามใจ สังคม เรากำหนด เองไม่ได้ ผู้ผลิตกำหนดเองไม่ได้ผู้บริโภคคือคนกำหนดให้เราว่าจะให้เราทำอะไรท่านอยากได้อะไรเราจะทำตามท่านนี่แหละครับคือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปต้องยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง
การแข่งขันทางการตลาดทำให้ผู้ผลิตมุ่งหวังแต่ผลกำไรสูงสุด จนไม่สนใจเนื้อหาว่ามีความสร้างสรรค์อย่างไร ส่วนตัวผู้ฟังก็เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดทิศทางของเพลง ซึ่งทั้งสองฝ่ายควรร่วมมือกันเพื่อรักษาอัตลักษณ์ของเพลงลูกทุ่งไทยให้สวยงามสืบต่อไป
เสียง รถด่วนขบวนสุดท้าย แววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จะ ลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิรา ดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว